ไปเบิ่งเชฟ
เตรียมไว้แล้วกระป๋อง
เตรียมไว้เลยข้อย มื้ออื่นก็ได้เมืออย่างเดียวแล้ว
เรียน
เออวันจันทร์วันจันทร์มื้ออื่นก็สิได้เลาะซื้อของ
พุ่นแต่ว่าปากทางบ่ฮู้ว่ามันปิดบ่ยามวันอาทิตย์
ปากทางเท่าใด
เนี่ย หืม
ปากทางเท่าใด
พุ่นปากทางไง
ร้านขายอันนั้นบ่
ร้านขายอะไร
อ๋อ
แต่ว่าวัดฉิมหม่องบ่ฮู้ว่ามันปิดบ่วันอาทิตย์ เจ้าสิซื้อแบตรถอีหยังอยู่นี่
บ่ แม่นรถมอไซค์
โอ้ย แต่ละว่าสิซื้อแบตรถไง
บ่สิมีรถใหญ่มาที่ไส ก็ใช้รถมอไซค์นี่แหละแต่ว่ารถมอไซค์เราซ่อมมาแล้ว เราซ่อมของเพิ่งจะ
สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นละ
ได้แค่ก้อนแบตมันซื่อๆของเวฟไอร้อยสิบไออะนะ
แบต ก็ไปศูนย์ฮอนด้านี่ ไปถามเบิ่งอยู่ศูนย์เขาก็จะ ถามอยู่ศูนย์นั่นหม่องสามแยกวัดฉิมนั่น
นี่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ ย่างโรยเกลือพี่น้อง มา
แมวบ่ทันใส่เกลืออยู่
<laughs> เดี๋ยวให้เชฟเชฟพี่เล่ทำครับ เชฟประจำ นมจีน มะนาว พริกขี้หนูพี่น้อง
อืมกินอย่างนี้นะ
มีครบทุกอย่างนี่มีหอมเปรย์ ต้นหอม สลัด นั่น เสียบ นั่น ละเอียดพี่น้อง โอ้ยขอโทษไม่ละเอียดมาจากอำนาจพี่น้องโอ้ยเว้าผิดอีแล้ว น้ำจิ้ม สูตรเด็ดพี่น้อง เสกกำลังโรยเกลือพี่น้อง ใส่เบิดเลยบ่
อืม
<laughs> สองห่อเลย ใส่หลายมันจึงแซ่บ มันจึงบ่เค็มบ่
ขาดจั่งใดคือบ่ตายวะ
ป้องกันหนังบ่
ยังดิ้นอยู่ตัวนี้ ปอกนี่ บ่อันนี้ดอกมันอยู่แต่เกล็ดมันนี่เกลือมันโอบเกล็ดมันซื่อๆ
เสียบ
ใส่เบ็ดถึงแล้วเนาะ
ต้ม แม่น นี่ กำลังย่างพี่น้อง
เอ้
ของแท้ของแท้เอ้ย
นะ สิบ่ฮ้อนซ้ำกัน
สุดยอดพี่น้อง
เตามันบ่ใหญ่ นี่ครับ
นี่ ของแท้พี่น้อง มันยังดินอยู่ได้เลย พออยากใส่ใบมะกรูด โรดน้ำตาล
ต่อนะครับผม
น้ำปลา อีปลา
อยู่หูหน่อยแท้
ฮะ น้ำตาลพี่น้อง ผงนัว ผงนัว
นัว
ผงโลนพี่น้องคือเนาะผงโลน
แม่นบ่
เออ
ใส่ลงไป กระทะ
สองล้างผัก
เดี๋ยว
ผักบัวพี่น้อง
ข้าวกันใส่
ต้นหอมภาษาไทยก็เอิ้นว่าต้นหอม
แม่น
คนลาวเอิ้นผักบัวพี่น้อง
บัว ต้อง
ต้นหอมใส่มะนาวลงไป โอ้น้ำมันครับ อันนี้ยัง
เอ้ย
ใส่หลาย